สวัสดีครับ ผมชื่อเลชตะ ชื่อเล่นชื่อตะอายุ 14 ปี เกิดโรงพยาบาลที่เชียงใหม่ เรียนชั้นอนุบาลถึงประถมที่โรงเรียนวัดเจ็ดยอด เกิดและเติบโตที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ ผมชอบออกกำลังกายครับ มันสนุกและทำให้ผมมีวินัย ชอบนั่งสมาธิ จิตใจจะได้สงบ อีกอย่างที่ผมชอบคือการได้อยู่ในโลกออนไลน์ครับ ระวังป้อมเพื่อน ระวังป้อม สวยเขาอย่างนั้นแหละเพื่อน สวย เย้ ผมเป็นดาวต๊อกต๊อก แบบนี้แหละครับสาวๆถึงติดผมตึง แต่ผมยังไม่มีแฟนครับ ยังรอคนที่ใช่อยู่ อย่างว่าแหละครับ เดี๋ยวนี้อะไรก็เข้าถึงง่าย ง่ายแบบ anywhere anytime แล้วผมก็เริ่มมีความรัก เราคุยกันมา2 เดือนแล้ว ผมจึงตัดสินใจนัดเธอ ผมจะขอเธอเป็นแฟนครับ วันนี้ผมจะมาเจอผู้หญิงที่ผมชอบเป็นครั้งแรก พิมพ์พิมพ์
เธอจำคนผิดหรือเปล่า
เราต่างไง
บ้าหรือเปล่า ไปไปกันเถอะ ค่ะพิมพ์อยู่นี่
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ สีกบ่มีหมองเย็บ หัวใจที่ให้เจ้า
ทำไงดี เอาไงดี ทำไมเป็นแบบนี้ แบบนี้ต้องใช้หมอง นั่งมาธิ การฝึกสมาธิ Meditation CFH ถ้าเราทำต่อเนื่องฝึกบ่อยๆ เป็นประจำ จิตจะสงบ ปลอดโปร่ง มีพลัง และมีความสุข นั่งในท่าที่สบาย ผ่อนคลาย และหลับตาเบาๆ เอาจิตตามรู้ลมหายใจ ขณะที่หายใจเข้าออก จิตจะไม่คิดเรื่องอื่นใด นอกจากตามรู้ลมหายใจเข้าและออกเท่านั้น อย่าใช้โซเชียลในทางที่ผิดเลยครับ การที่นายเอารูปคนอื่นมาใช้มันผิดพรบคอมนะรู้ไหม แล้วเราก็ชอบผู้หญิง แต่เราสามารถเป็นเพื่อนกันได้ เราว่านายควรไปขอโทษผู้หญิงคนนั้นนะ แล้วบอกเขาว่า
เราขอโทษเราจะไม่ทำอย่างนี้อีก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เราก็ไม่ได้ชอบผู้ชาย เราแค่อยากเป็นเพื่อนตาเฉย
ทีหลังนายอย่าทำอย่างนี้อีกนะ
ๆ อืม
เฮ้ยตะ ตะตื่นตะ บอกแล้วอย่าเล่นเกมจนดึก เรามาทำรายงานต่อเถอะ
กลุ่มเราได้หัวข้อ
กลุ่มเราได้หัวข้อ ชีวิตว้าวุ่น
ชีวิตว้าวุ่นใช้สติ
สมาธิ
คำจุน
ค้ำจุน ช่วยหาทางออกได้
ช่วยหาทางออกได้
นี่แหละครับสื่อโซเชียล มีทั้งข้อดีและข้อเสีย เราต้องรู้จักใช้สติและสมาธิ เราจึงจะหาทางออกได้